สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าวันนี้ก็มีทีเด็ดอีกเช่นเคยนะครับเชิญชมได้เลยครับผม จุ๊บจุ๊บ นี่ครับ Toyota Altis นะครับผม 1.6G ปี 2012 นะครับบอกเลยว่ารถตัวนี้หายากมากนะครับเพราะว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยติดแก๊ส ช่วงล่างโคตรดีภายในโคตรสะอาดภายนอกสีเต็ม รถดีๆแบบนี้ยังกลับไปซื้อป้ายแดงมาอีกครั้งเลยครับเชิญชมเลยครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ silver นะครับผมหน้าตาหล่อๆไฟหน้าใสๆนะครับอย่างนี้เลยนะครับผมในคันนี้นะครับเดี๋ยวเชิญชมรอบๆมาเลยครับนี่ คิดถึงมือกล้องเหมือนกันนะครับห่างหายจากมือกล้องมาหลายวันนะครับนี่ไม่รู้ไป ปล่อยอะไรแถวไหนหรือเปล่า <laughs> นะครับผมคันนี้นะครับได้ยางใหม่ๆเลยนะครับล้อเดิมโรงงานนะครับผม ไฟเลี้ยวออกหูครับเครื่อง VVTi Duo นะครับนี่คันนี้รถใสๆทั้งคันนะครับ ใสกว่านี้สงสัยต้องเป็นแม่โอ้ไม่ใช่โอ้ ใสๆใสๆนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับไฟท้ายเป็น LED แล้วด้วยนี่เลยครับ 1.6G นะครับนี่ชุดแต่งด้านท้ายเป็นโครเมียมเลยครับนี่ ภายนอกว่าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญชมนะครับ ห้องโดยสารนี่โคตรแบบ ใครที่สายสะอาดนะ สุดยอดแน่นอนไป โอ้โห โอ้โห คันนี้นะครับภายในหอมสะอาดมากๆเลยครับ เบาะหนังแน่นๆเกียร์ออโต้ครับผมนี่ มือกล้องครับแผ่นภายในหน่อยให้ดูภายในหน่อย ฝ้าใสกิ้งนะครับรถเหมือนกับออกป้ายแดงมาวันนี้เลยครับนี่ คันนี้ได้แอร์แบ็กซ้ายฝานะเป็นตัวท็อปกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับเลขไมล์แค่170,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ โอ้โหภายในห้องโดยสารภูมิรถสวยก็แบบว่า อึ้งในความสวยของมันนะครับเดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องเลยครับ บอกกันเลยนะครับซื้อรถที่ภูมิรถสวยนะครับคันนี้รถสวยจริงไม่เคยติดแก๊สด้วยโอ้โหแน่นอนใครที่ถามหาวันก่อนนะครับผมจำไม่ได้แล้วเบอร์โทรไหนนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะเดี๋ยวเราจะรีบลงเลยคันนี้นะครับนี่ โอ้โหครับห้องเครื่องนี่ คานหน้าเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ น็อตแก้มไม่มีขยับครับฝากระโปรงไม่มีขยับครับฝาเดิมโรงงานครับผมนี่สวยมากๆเลยครับคันนี้บอกเลยนะนี่แบตเตอรี่ใหม่ๆห้องเครื่องแบบแห้งจริงๆอะครับนี่ แห้งกว่านี้ก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงครับเดี๋ยวเชิญชมเสียงเครื่องเลยโอเคไปเลยครับผม นิ่งๆเนียนๆครับ บอกกันเลยว่าสุดแน่นอนคันนี้นะครับ บอกกันเลยถ้าเปรียบเหมือนยานนะครับคันนี้ขอให้เป็นยานแม่แล้วกันนะครับโอ้โหแน่นอนนะครับขออนุญาตนะฮะดับเสียงเครื่องแล้วมาฟังเสียงราคาเลยครับเนี่ย ย้ำนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเจ้า Toyota Altis 1.6G ตัวท็อปนะครับ ปี 2012 นะครับ รถสวยขับดีเครื่องเกียร์เนียนสนิทนะครับ สีเต็มภาษี 69 ปีหน้านะครับ ภูมิรถสวยขอเสนอราคาขายแค่ 169,000 บาท ย้ำ 169,000 บาทนะครับ ใครรีบบอกเลยมาให้เร็วนะครับ รถสวยๆแบบนี้บอกกันเลยว่าสุดแน่นอนที่ภูมิรถสวยนะครับ ใครสนใจติดต่อเรานะครับ ทุกช่องทางตามด้านล่างนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ภูมิรถสวยกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ